ปืนใหญ่อาร์เซนอลกับการเจอนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ 3 นัดแพ้รวด และการตกรอบเมื่อคืนนี้เป็นสัญญาณบอกว่าฤดูกาลนี้จะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะมือเปล่าเป็นปีที่ 5 ติดต่อกันหรือไม่ คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาคุยกันครับ ก่อนอื่นนะครับรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับและหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ตรงนี้เช่นกันนะครับโอเคครับเข้าเรื่องเลยเนาะ ก่อนอื่นแสดงความเสียใจกับอาร์เซนอลนะครับและต้องยินดีกับนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากนี่คือชัยชนะที่ต้องชมเอ็ดดี้ฮาวและนิวคาสเซิลแบบสุดๆครับเอ็ดดี้ฮาวทำการบ้านมาวางแผนมาดีมากคือวางแผนรับมือกับจุดเด่นของอาร์เซนอลได้อย่างดีเยี่ยมครับดีเยี่ยมอย่างไรผมพาไปดูสถิติเมื่อคืนนี้ก่อนแล้วกันครับเมื่อคืนนี้นะครับนิวคาสเซิลครองบอลน้อยกว่าโอกาสยิงน้อยกว่านะครับอาร์เซนอลครองบอลถึง 68% นะครับโอกาสยิง 11-10 นะครับเข้ากรอบ 3 ครั้งเท่ากันอาร์เซนอลเตะมุมไป 13 จดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับและผมลองมัดรวม 2 นัดติดครับนัดแรกนะครับอาร์เซนอลที่เล่นในบ้านเนี่ยครองบอล 69% สังเกตไหมครับทั้ง 2 นัดอาร์เซนอลครองบอลเกือบ 70% 69 และ 68 ทั้ง 2 นัดโอกาสยิงนะครับในนัดแรกอาร์เซนอลยิงไปถึง 23 เข้ากรอบแค่ 3 และเตะมุมไป 11 อันไหนที่ผมบอกว่าปิดจุดแข็งอาร์เซนอลได้อย่างดีเยี่ยม โอกาสยิงอาร์เซนอลยิงรวมกัน 2 นัดเนี่ย 23 นัดที่แล้วกับ 11 นัดนี้รวมกัน 34 อันนี้สำหรับผมยังถือว่าเป็นการปิดจุดแข็งที่ไม่ขนาดนั้นเพราะอาร์เซนอลบนมันจะตื้อมันตื้อได้อยู่แล้วแต่จุดที่ผมบอกว่านิวคาสเซิลและเอ็ดดี้ฮาววางแผนและปิดจุดแข็งของอาร์เซนอลได้ดีเยี่ยมคุณไปดูลูกเตะมุมครับ จุดแข็งของอาร์เซนอลที่สุดในฤดูกาลนี้และโดยเฉพาะช่วงหลังๆที่มีโดนล้อว่าสโต๊กซิตี้อะไรเนี่ยคืออะไรครับ ลูกนิ่งใช่ไหม ลูกเตะมุมลูกฟรีคิกใช่ไหมครับอ่ะไม่ต้องนับฟรีคิกก็ได้เอาแค่เตะมุมอย่างเดียวเนี่ยนัดที่แล้วที่เอมิเรตสเตเดียม11 ครั้งนัดนี้ที่เซนต์เจมส์พาร์ค13 ครั้ง 24 ครั้งนะครับ ทีมที่มีจุดแข็งที่สุดในเรื่องของเตะมุมเตะมุมไป 24 ครั้งในการเจอกับนิวคาสเซิลใน 2 นัดนิวคาสเซิลไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว อาจจะมีจังหวะหวาดเสียวครับนัดที่แล้วมีจังหวะโหม่งของทิมเบอร์หรือนัดนี้ก็มีจังหวะโหม่งของสคิลรี่แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวพูดง่ายๆครับถ้ายิ่งไปรวมกับพรีเมียร์ลีกในเซนต์เจมส์พาร์คอีกหนึ่งนัดเท่ากับว่าฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลดวลกับอาร์เซนอลมา3นัดเนี่ย พวกเขาไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับยิงได้ 1-0 2-0 และ 2-0 5-0 ครับสกอร์รวมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแพ้ทางหรืออะไรนะแต่อย่างที่บอกครับต้องชมนิวคาสเซิลและเอ็ดดี้ฮาวมากที่วางแผนได้ดีนะครับส่วนอาร์เซนอลเองนะครับก็ บางคนมันเป็นความล้มเหลวอะสำหรับผมอะนะครับการเจอนิวคาสเซิลใช่ครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ดีแต่ยังไงคุณก็เป็นทีมที่ดีกว่าเหนือกว่าดูจากแฮนดิแคปที่คุณเป็นต่อทั้ง2นัดยังไงคุณก็ดีกว่านะครับ ก็น่าผิดหวังนะครับก็ถ้าฤดูกาลนี้มือเปล่าอีกนะครับผมไม่สนใจว่าแฟนอาร์เซนอลจะบอกว่าเอ้ยกูได้ top four กูได้รองแชมป์นั่นคือความสำเร็จแต่ถ้าในมุมของผมและหลายๆคนผมก็รู้สึกว่ามันล้มเหลวแล้วอะซึ่งจะบอกว่า มันการันตีหรือยังมันก็พูดยากครับแต่มันก็ส่อแววแล้วนะเพราะอย่าลืมนะครับพรีเมียร์ลีกคุณตาม6+1 นัด นะครับและในแชมเปี้ยนลีกเองนะครับก็ไหนจะมีพวกเสือสิงห์กระทิงแรดอีกเต็มไปหมดนะครับซึ่งการที่อาร์เซนอลไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เลยผมก็ไม่สามารถมองได้ว่าพวกเขาจะถึงแชมป์หรือเปล่าคือแต่มีโอกาสแหละนะครับมีโอกาสแต่ก็ยากที่จะไปถึงแชมป์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็ โฟกัสกับพรีเมียร์ลีกเต็มที่แล้วกันครับแชมเปี้ยนลีกก็โฟกัสได้ก็โฟกัสโฟกัสไม่ได้ก็ปล่อยซะแล้วก็มันเน้นที่พรีเมียร์ลีกเป็นนัดต่อนัดคือถ้าคุณจี้ลิเวอร์พูลไปได้เรื่อยๆมันก็ไม่แน่ครับแต่ถ้าเป็นอย่างที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกครับอาร์เซนอลมีโอกาสล้มเหลวในฤดูกาลนี้สูงมากและอย่างที่ผมย้ำอีกครั้งนะครับแฟนอาร์เซนอลจะด่าผมก็ได้ ถ้าไม่ได้แชมป์5ฤดูกาลติดแค่ได้ไป top four ในทุกๆปีมันไม่ใช่ความสำเร็จนะทีนี้ก็ต้องรอดูครับว่ารอบชิงชนะเลิศนิวคาสเซิลจะเจอกับใครนะครับลิเวอร์พูลหรือว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ที่จะตัดสินกันในคืนนี้นะครับส่วนก่อนเกมลิเวอร์พูลกับสเปอร์เดี๋ยวผมมาช่วงบ่ายนะครับก็ขอลาไปทำธุระก่อนนะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มภามอยากคุยที่ผมบอกไปนะครับขอบคุณครับ